เอาตัวก้อนหมู่มันจังดี
อาคินทำอะไร
เอาหลายโพดไปมาอั้งกันมาเลยตายบัดน่ะ เอาเป็นพันโพดล่ะ
มาครับ อาคินพามาดูกบครับ เด็กเลี้ยงกบ
เห็นมันโตนั่นก็ไปเอาบักหลายเลย มันก็เลี้ยงยาก ตัวนี้เหรอ
โอ้
200 เนี่ย โลนึงเนี่ย
ว้า อาคินกลัว
มันเลี้ยงง่ายก็มัน
อาคินมาเลี้ยงกบครับ อบ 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 อันนี้ลูกอ๊อดนี่ ลูกอ๊อดตายเยอะอยู่นะ
ลูกข้างไหน ไปดูนี่ คือตัวน้อยอีกอะ
ตัวน้อย ปลูกหญ้าให้อาคินกินติ กินบ่หญ้าอาคิน ขี้ดื้อ ผู้ใดขี้ดื้อ
เพื่ออะไรขี้ดื้อ
คินน่ะขี้ดื้อ
เขาไปดูในแฟลตทะลุ
เอา พ่อถ่ายวิดีโออยู่ลูก พ่อจะเอาไปลงยูทูบ อ่ะ สวัสดีครับก่อน ฝากติดตามก่อน
ไม่